กลับมาที่สนามมวยราชดำเนินกันอีกครั้งนะครับรอบนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปผลน้ำหนักเช้านี้ของศึกท่อน้ำไทย เกียรติเพชร TKO หรือว่า Happy Birthday เสียเดียเขาเกียรติเพชรวันนี้ครับ4คู่แรกนี้ต้องบอกว่า4คู่เอกเลยดีกว่าแล้วก็อีก5คู่หลังนี่ก็ไป ต้องเข้าเวทีอย่างเดียวนะไม่มีถ่ายทอดทางใดทั้งสิ้นนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่24พฤศจิกายน2567นะ ก็ช่อง5ถ่ายทอดครับจากเวทีมวยราชดำเนินก็ ประมาณ6โมงเป็นต้นไปนะฮะถึง2ทุ่ม มาดูคู่แรกกันหน่อยเมื่อเช้านี้หยกคีรีครับทีเอ็นมวยไทย119เข้ามา 119.5 ก็ผ่านฉลุยวันนี้เจอกับฉลามดำนายกเอท่าศาลาเมื่อเช้านี้มา 119.9 หยกคีรีลดไป 0.5 ฉลามดำลดไป 0.9 นี่คือน้ำหนักสอบนะน้ำหนักสอบ คู่ที่2ครับปานเทพเอกมนนท์ผ่านไปสักครู่นี้ครับ121เมื่อเช้ามา122ปอนด์ก็ลดไป1ปอนด์ผ่านไปฉลุยเรียบร้อย วันนี้เขาเจอกับราชเดชทีเอ็นมวยไทยคู่นี้เคยเจอมาแล้วที่ช่อง7สีน่าจะเสมอกันมาเลยยกมาที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ ว่าเช้าปานเทพมาลดไป1ปอนด์ราชเดชมา 121.2 แล้วก็คู่รองนี่เป็นเพชรสังวานสอสมานการเม้น122พอเช้ามา 123.6 ลดไป 1.6 นะก็ม้วนเดียวครับวันนี้เขาเจอกับอัตชัยกีฬาสปอร์ตครับพอเช้านี่มา 122.5 ส่วนคู่เอกนำรายการวันนี้ครับพุทธิกรสายน้ำทานคีรีครับ122เมื่อเช้ามา 122.5 เขาเจอกับต่างศึกต่างสายวันนี้มาแทนกับตันยูนะไอ้ยอดกตันยูมันเป็นเพชรศิลาวออุรชานะมา 123.3 ลด 1.3 ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักเล็กน้อยนะผมให้ดูหน้ากระดานเลย เพชรศิลาลดน้ำหนัก เหลืออยู่ ดูว่าเหลือเท่าไหร่นะน่าจะผ่านแล้วมั้งรอบนี้
จุดหนึ่ง
จุดหนึ่งฮะ เพชรศิลาบอก
มีจุดหนึ่งด้วย
เพชรศิลาทำมืออย่างนี้นะทำมืออย่างนี้นะ
ไม่อันนี้ละเอียดเลย ละเอียด
เอาเป็นว่าตัวนี้เพชรศิลาคู่เอกนำรายการนี่เหลืออยู่
ตัดลิเกี้ยว
0.1 นะฮะนี่คือทั้งหมด4คู่แล้วคู่5ก็เป็นร็อกกี้ววัฒวีก็เจอกับวีรพลส่วนน้ำทานคีรี วันนี้ก็กำนันธีรวัฒน์ก็พ่วงมา2คนนะ
เอาเชือกไหมมีเชือก
มาดูมาทักมวยชอบอะไรวันนี้วิจารณ์ไป4คู่เลยคู่แรกนี่หยกคีรีกับฉลามดำหยกคีรีนี่ประเภทมวยเข่านะประเภทมวยเข่าแข็งแรงโต้นะมีหมัดมีลูกคมนะส่วนไอ้เจ้าฉลามดำนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องแม่แต่วันนี้ถ้าหยกคีรีไม่เดินนี่ผมว่าเสร็จฉลามดำนะคู่แรกผมยังชอบฝีไม้ลายมือของเจ้าฉลามดำวันนี้น่าจะบทไอ้บี
นี่โดดหน้าห้องน้ำไป
บี้ไอ้เจ้า ยกทีดีไม่ได้สำหรับคู่แรกออกไปที่มุม
3 นาที 5 นาทีก็ได้แล้ว
เงินออกไปที่ ฉลามดำ ส่วนคู่ที่2ครับปานเทพกับราชเดชนี่ปานเทพนี่ก็เพศสูงยาวเข่าแหลมนะฮะส่วนราชเดชนี่ก็เพศซ้ายครบเครื่องนะประเภทแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ความสูงความยาวดูว่าปานเทพยาวกว่าวันนี้ถ้าปานเทพแบบมาสู้มาเดินไม่ถอยมากเกินไปวันนี้ปานเทพน่าจะดูดีกว่าราชเดชผมยังชอบไปที่ปานเทพบีเคเขาใหญ่นะหรือว่าเอกเมืองนนท์ แล้วก็คู่รองวันนี้ครับเพชรสังวานกับอัธชัยครับเพชรสังวานนี่ก็ประเภทมวยเปิดเกมบู๊ล้างผลาญนะประเภทศอกคมศอกแรงนะส่วนอัธชัยนี่ก็ประเภทซ้ายครบเครื่องเนี่ยวันนี้ถ้าซ้ายไม่ทำงานวันนี้ เสร็จเจ้าเพชรสังวานแน่แต่ว่าผมดูแล้วต้นเนี่ยเพชรสังวานน่าจะไปก่อนนะผมยังชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานการเมนสำหรับคู่รองรายการมาดูคู่เอกกันหน่อยครับวุฒิกรสวนน้ำทางดีกับเพชรศิลาวรรุชา วุฒิกรนี่ก็ประเภทเปิดเกมประเภทซ้ายครบเครื่องส่วนเพชรศิลานี่ก็ฝีมือครบเครื่องนะฮะลูกล่อลูกชนไอคิวไหวพริบปฏิภาณดีคู่นี้ต้นๆดูแล้วน่าจะเบียดแต่ผมก็ยังชอบไปที่ มาจากเพชรยินดีชอบไปที่เพชรศิลาวรรุชาคู่นี้มีโอกาสพลิกท้ายๆได้นะฮะเอ้าหัวรักเราชอบวันนี้ยิงยาว4คู่เลยวันนี้ให้4คู่เลยคู่แรกนี่ออกไปที่ฉลามดำชอบฝีมือครบเครื่องไวกว่าคู่ที่2นี่เอาประเภทสูงยาวเข่าแหลมมาก่อนเอาไปที่ปานเทพแล้วก็คู่รองยังชอบไปที่เพชรสังวานคู่เอกนำรายการวันนี้ออกไปที่เพชรศิลาวรรุชาครับอ่ะถ้าให้ชอบจริงๆ2ตัววันนี้ก็ฉลามดำกับไอ้เจ้า เพชรศิลา2ตัวนะนี่คือ2ตัวรักวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่คือน้ำหนักล่าสุดจากศึกท่อน้ำไทยจากเวทีมวยราชดำเนินพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่ศึกมวยไทยพันธมิตรที่สนามมวยกองทัพอากาศลาไปก่อนครับเช้านี้สวัสดีครับ